วัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปป้ายยาปัจจุบันทันด่วนมาก เพราะว่าคลิปนี้จะ on 15 และของเหล่านี้จะได้วันที่ 16 ดูคลิปนี้จบนะครับ รีบสั่งซื้อทันที แล้วจะรู้ว่ามันคุ้มค่ามาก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 นะฮะ อย่างแรกนะฮะ ตั๋วราคา 990 บาทนะครับ ในการดู King o j e r ปะทะดงบราเธอร์สและ King o j e r ปะทะเคียวริวเจอร์นะครับ ได้อะไรบ้าง 990 บาท เรามาดูของ 3 อย่างนี้ก่อนนะครับ มา นี่นะฮะ อันนี้สำหรับสายสะสมกู๊สหรือว่า merchandise นะครับ เป็นของที่มาจากภาพยนตร์ที่ชอบนะครับ นี่ฮะ ของเหล่านี้หาซื้อที่ไหนไม่ได้ ได้แค่งานนี้เท่านั้นกับบัตรราคา 990 บาทเท่านั้นนะครับ อย่างแรกนี่อ่ะทีมงานมาดูใกล้ๆเลยครับตรงนี้ นี่นะฮะ พวงกุญแจอะคริลิก 2 ด้าน อันนี้ด้านแรกนะฮะ นี่อีกด้านหนึ่งนี่นะฮะสองร่างสองร่างใหม่2เรนเจอร์นะฮะสามดิคิงโอปะทะดงบาด้านนี้ และคิงโอปะทะเคียวริวด้านนี้เป็นร่างใหม่หมดเลยที่ปรากฏใน movie นี้นะครับผมอันนี้อย่างแรกนะอย่างที่ 2 ครับ บัตรชมภาพยนตร์ exclusive มาก ๆ ดูลวดลาย นี่นะฮะสองเรื่องนะฮะและด้านหลังนี่ด้านหลังนี่เป็นกราฟิกภาษาไทยนะทุกคน Ranger Movie นี่ภาษาไทยนะฮะออกแบบเฉพาะงานนี้เลยนะครับน่าสะสมมากสำหรับสายสะสมที่แบบบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ อย่างที่2นะ ต่อมาอย่างที่3โปสเตอร์นี่ โอ้โหอลังการมากๆ และเป็นฟอนต์ภาษาไทยด้วยทุกคน นี่นะฮะฟอนต์ภาษาไทยด้วย 3 อย่างนี้หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับ และบอกเลย 990 บาท แค่เฉพาะ 3 อย่างนี้นะฮะตกอย่างละ 330 บาทเอง ถูกมากๆนะฮะและถ้าคุณยังคิดว่านี่มันถูกไม่พอนะฮะพ้นจาก 3 อย่างนี้มีความพิเศษเพิ่มอีก 3 อย่าง ได้แก่อะไรอีก ได้ดูหนัง 2 เรื่องพร้อมกัน ซึ่งการดู Ranger Movie ปกติแล้วเราจะดูผ่านแท็บเล็ต ผ่านมือถือ ผ่านจอคอมก็ดี จอทีวีก็ดี ซึ่งมันเล็กนิดเดียว มันไม่กระหึ่มจุใจ มันความจุใจมันไม่ได้ แต่ถ้าไปดูโรงภาพยนตร์ความจุใจความกระหึ่มแสงสีเสียง โอ้โหจะเต็มฟินคูณ 10 คูณ100เลย ความพิเศษอย่างที่ 2 นะครับ ได้เจอน้องชิดะโคฮาคุ คนที่แสดงเป็นน้องยักษ์โอนิซิสเตอร์ มาไทย ซึ่งการมาไทยของน้องเนี่ยตีเป็นราคาแทบไม่ได้เลยนะ เราไม่มีโอกาสที่จะได้เจอน้องง่ายๆอย่างนี้ ใครที่ดูดงบราเธอร์สแล้วหลงรักน้องนะฮะ อยากให้ไปพบเจอน้องไปให้กำลังใจน้องนะครับ เพราะการที่เราแสดงพลังซื้อตั๋วไปดูไปพบเจอ จะทำให้เขาเห็นถึงพลังของแฟนคลับของซูเปอร์เซนไตแฟนคลับของน้องนั่นเองครับอ่ะต่อมาความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่เราซื้อตั๋วพวกนี้นะครับ งานนี้เราจะเจอ suit actor นะครับจาก 2 ขบวนการขบวนการดงบราเธอร์สและก็ขบวนการคิงโอเจอร์นะฮะรวมกันแล้ว 10 ตัวละครด้วยกัน ที่จะมาหาทุกคน ซึ่งปกติแล้วเราไม่ได้เจออะไรแบบนี้พร้อมกันแบบนี้ง่ายๆนะ ปกติมาไทยเนี่ยมาแค่ขบวนการเดียว นี่มา 2 ขบวนการนะครับมาถึง 10 ตัวละครด้วยกันเป็นไง แค่ของกูสของ limited merchandise เนี่ย หารแล้วตก 330 บาท และยังมีของที่มันหารไม่ได้ หาค่าไม่ได้อย่างการพบเจอน้องยักษ์ชิดะโคฮาคุนะครับ การพบเจอสูตร actor ทั้งหมด 10 ตัวละครนะครับ ยังไม่พอแถมให้อีกหนึ่งอย่างนะฮะพี่ดูแมนนะครับ และทีมงานทีมพากย์ทีมแปล ทีมงานที่ทำเกี่ยวกับเสียงภาษาไทยดงบราเธอร์คิงโอเจอร์เคียวริวเจอร์ไปพบเจอกับทุกท่าน อยากขอลายเซ็นอยากพูดคุยอยากถ่ายคอนเทนต์อะไรทำได้หมดเลย แต่ว่าอาจจะต้องดูคิวดูอะไรนะครับ ว่าตอนนั้นทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เชิญชวนครับ 990 บาทนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อกดซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ SF หรือว่าแอปพลิเคชันของ SF เลยครับ หนังฉาย 16 นี้แล้วนะครับ วันนี้โอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่อยากให้พลาดจริงๆ จึงมาทำคลิปคอนเทนต์ย้ำกันในวันสุดท้ายนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ฉาย 16 สมมุติวันนี้ 15 ยังไม่ได้ซื้อไม่สะดวกซื้อ 16 พรุ่งนี้ซื้อในเว็บก็ได้ ซื้อในแอปก็ได้ หรือไปซื้อที่ตู้ที่ SF ก็ได้ในเวลาก่อนหนังฉาย เหมือนเวลาดูหนังปกติเลย ซึ่งรอบการฉายมี 2 รอบคือ 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2 และ 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็นทั้ง 2 รอบเจอพี่ดูแมน เจอทีมงานหมดนะครับ เจอน้องยักษ์หมด แล้วก็เจอของที่ว่ามาทั้งหมดทั้งมวลหมดเลย หรือใครที่อยากได้ของนะฮะอยากได้ของพวกนี้แต่ไม่สะดวกไปดูหนัง ไม่สะดวกไปรับของหน้างาน ก็ให้เขาส่งไปรษณีย์ได้ทาง CARTOONCLUB มีบริการส่งไปรษณีย์ให้กับคนที่ซื้อแล้วไม่สะดวกไปดูเหมือนกันอย่างที่บอกนะฮะแค่กูสพวกนี้อย่างละ 330 บาทนี่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ อันนี้จริงๆรับประกัน confirm เลย บอกเลยว่างานนี้ไม่รู้จะคุ้ม ยังไงแล้วคุ้มแบบ โคตระอภิมหาคุ้มนะครับผมถ้ามีโอกาสนะครับไปได้อยากให้อุดหนุนอยากให้แสดงพลังกัน แล้วเจอกันครับวันที่ 16 มิถุนายนนี้ยังไงพบกันนะครับ เย้